สวัสดีครับ 안녕하세요 ก็วันนี้เราก็ยังอยู่กับคันจอบควาปอบนะครับหรือว่าการดึงคำพูดของคนอื่นมานะครับมาอ้างอิง แต่วันนี้ครับเราจะไม่ได้ดึงที่เป็นคำพูดที่เราได้ยินอ่าคำพูดของเขาแล้วนะครับ แต่จะเป็นสิ่งที่เราได้ยินมาครับอ่าได้ยินมาจากหูของเราครับเฮ้ยฉันได้ยินมาว่าจุดๆๆครับอ่าเราจะดึงคำพูดแบบนี้มาครับ วันนี้เราจะมาดูตัวนี้กันครับอ่ามาดูที่ประโยคตัวอย่างครับ 한국어과는 좋다고 들었어요. 한국어과는 좋다고 들었어요. ก็คืออะไรครับ ได้ยินมาว่าอ่าวิชาภาษาเกาหลีแผนเกาหลีเนี่ยมันดีนะ อืม เราได้ยินมาแบบนี้ครับ ก็คือมันได้ยินคนอื่นเขาพูดมาแล้วเราก็เอามาบอกต่อครับผม วันนี้ครับเราจะมาดูการใช้는นะครับ หรือว่า 니은다고 들었어요นะครับ 는นะครับ หรือว่า 니은다고 들었어요นะครับ ก็คือได้ยินมาว่า จริงๆแล้ววิธีการใช้ครับก็เหมือน 다고 하다เลยเพียงแค่เปลี่ยนจากอะไรครับ 하다เป็น 들었다นะครับ หรือว่า 들었어요นะครับ ก็คือเปลี่ยนจาก 하다ที่แปลว่าอะไรครับ เขาบอกว่าเขาพูดว่านะครับ มาเป็นได้ยินมาว่านะครับ ได้ยินมาว่าจุดๆๆนะครับวิธีการใช้ก็คือถ้าเป็น 동사ครับ ก็ต้องใช้คู่กับอะไรครับ ไม่มีตัวสะกดใช้ 니 니은 다고 들었다นะครับ แต่ถ้าเกิดมีตัวสะกดก็จะเป็น 는다고 들었다นะครับ ส่วน 형용사ก็ยังเหมือนเดิมครับ ก็คือตัด 다ทิ้งเติม 다고 들었다นะครับ เรามาดูนะครับวิธีการใช้นะครับ ง่ายๆเลยครับ 가다ครับ มีตัวสะกดหรือไม่มีครับ ไม่มีใช่ไหมครับ ก็จะใช้กับ 니은ใช่ไหมครับ ก็จะกลายเป็น 간다고 들었다ได้ยินมาว่าไปนะครับ ได้ยินมาว่าไปแล้วได้ยินมาว่าไปนะครับ 입다ครับใส่ครับ มีตัวสะกดใช่ไหมครับ ก็จะเป็น 입는다고 들었다 입는다고 들었다นะครับ ก็คือได้ยินมาว่าใส่ใช่ไหมครับ 좋다ครับ 좋다ที่แปลว่าดีใช่ไหมครับ ตัวนี้เป็น 형용사ก็จะเปลี่ยนกลายเป็น ถูกต้องครับผม 좋다고 들었다 좋다고 들었다ก็คือได้ยินมาว่าดีนะครับ 재미있다ครับ ก็จะกลายเป็นอะไรครับ 재미있다고 들었다 재미있다고 들었다นะครับ คือเอ้ยได้ยินมาว่ามันสนุกใช่ไหมครับ 춥다นะครับ หนาวก็จะกลายเป็น 춥다고 들었다นะครับ 춥다고 들었다นะครับ คือเฮ้ยได้ยินมาว่ามันหนาวนะ ได้ยินมาว่ามันหนาวครับอันนี้นะครับก็จะเป็นการใช้กับคำว่า 들었다ก็คือได้ยินมาว่านะครับ ถามว่ามันต่างกับที่ก่อนหน้านั้นเราเรียนต่างกันยังไง ก็คือต่างกันตรงที่แค่ถ้าเป็น 하다ครับ ก็คือเราได้อ่าเขาบอกว่ามันใช้ประมาณนี้ครับ ก็คือเป็นคำพูดของคนอื่นมาเลยครับ เราเอาคำพูดของเขามา แต่ตรงเนี้ยมันหมายถึงสิ่งที่เราได้ยินครับผมอ่ามันก็จะต่างกันตรงนี้เล็กน้อยนะครับอ่ามาดูประโยคตัวอย่างครับ 다음 학기에는นะครับ 다음 학기에는 무슨 강의 อ่า 들을까 들을까 นะครับ ก็คืออะไรครับ 다음 학기에는 무슨 강의 들을까 นะครับ ก็คือเฮ้ยในอ่าเทอมหน้าครับ เธอจะเข้าเรียนวิชาอะไรนะครับ เธอจะเข้าไปฟังวิชาอะไรนะครับ คนนี้ก็เลยบอกว่า 한국 문화라는 강의가 좋다고 들었다 เฮ้ยได้ยินมาว่า ฉันได้ยินมาว่า วิชาวัฒนธรรมเกาหลีครับ วิชาวัฒนธรรมเกาหลีเนี่ยมันดีนะ ฉันได้ยินมาแบบนี้ครับ หรือว่าในตัวนี้ครับ 수민 씨가 요즘 회사 일 때문에 바쁘다고 들었다 นะครับ เฮ้ย ฉันได้ยินมาว่า เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าช่วงเนี้ยงานของอะไรครับ เพราะฉันได้อ่าได้ยินมาว่าซูมีเนี่ยช่วงนี้อะไรครับ เพราะงานของบริษัทครับก็เลยยุ่งนะครับ เพราะงานของบริษัทก็เลยยุ่งนะครับ เขาได้ยินมาแบบนี้นะครับ หรือว่าตรงนี้ครับ 다니엘 씨가 방학에 고향에 간다고 들었다 เฮ้ย ฉันได้ยินมาว่าดานิเอลนะครับดานิเอลเนี่ยในปิดเทอมเขาจะกลับบ้านนะ ฉันได้ยินมาแบบนั้นครับ หรือว่าอันนี้ครับ 한국 사람들 들은 นะครับ 매일 김치를 먹는다고 들었는데 맞아요? อ่าฉันได้ยินมาว่าคนเกาหลีเนี่ยในอ่าทุกๆวันครับเขาจะกินกิมจินะครับ ฉันได้ยินมาแบบนั้นใช่หรือเปล่านะครับ สุดท้ายครับ 시월 구일이 นะครับ 한글날이라고 들었 들었어요 นะครับ ก็คืออ่าวันที่ เก้า เดือน สิบ ครับ เป็นวันภาษาเกาหลี ฉันได้ยินมาว่าแบบนั้นอ่าได้ยินมาแบบนั้นนะครับ ก็คือวันที่ เก้า เดือน สิบ นะครับ เป็นวันภาษาเกาหลีได้ยินมาแบบนั้นนะครับอ่าอันนี้นะครับก็จะเป็นการใช้ 들었다 นะครับ หรือว่าการดึงสิ่งที่เราได้ยินมาครับ ก็ไม่ได้ถ้าถามง่ายๆก็คือไม่ได้แตกต่างจาก 하다 มากเท่าไหร่แต่แค่เปลี่ยนตัวคำกริยาด้านหลังจาก 하다 ใช่ไหมครับ 다고 하다 เป็น 다고 들었다 ก็คือได้ยินมาว่าแบบนั้นครับ เราไม่ได้เจาะจงคนฮะแต่เราก็เหมือนว่าเฮ้ยเราได้ยินมาแบบนั้นนะอะไรอย่างนี้ครับผม ต่อไปครับ เมื่อกี้เราดูเกี่ยวกับการใช้ 다고 들었다 มาแล้วใช่ไหมครับ อันที่สองเลยนะครับ เราก็จะมาดูการลดรูปครับจาก 다고 하다 ครับ เหลือแค่ 는 หรือว่า 니은데요 นะครับอ่า 는 นะครับ หรือว่าการใช้ 니은데요 นะครับ ก็จะเป็นการลดรูปมาจาก 다고 하다 นะครับ วิธีการใช้ก็เหมือนกันเลยครับ ถ้าเกิดเป็นคำกริยานะครับ มีตัวสะกดใช้ 니은데요 นะครับ 니은데요 นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าตัวนั้นครับ มีตัวสะกดก็จะเป็น 는데요 นะครับ แต่ถ้าเป็น형용사ครับก็จะเป็น 데요 เฉยๆนะครับ เช่น 가다 ครับผม ก็จะกลายเป็นอะไรครับ 간대요นะครับ 가다นะครับก็จะกลายเป็น 간대요นะครับ 입다นะครับก็จะกลายเป็น 입는데요นะครับ 입는데요 좋다ครับก็จะกลายเป็น 좋대요นะครับ 재미있다ก็จะเป็น 재미있대요นะครับอ่า 춥다นะครับก็จะเป็น 춥대요นะครับเห็นไหมครับวิธีการใช้ก็ง่ายๆเลยแต่เป็นการลดรูปลงนะครับแล้วเราจะใช้เฉพาะกับการพูดเท่านั้นนะครับเราไม่ใช้ตัวนี้ในการเขียนนะครับเราจะใช้เฉพาะกับการพูดนะครับอ่าเรามาดูประโยคตัวอย่างครับอย่างเช่น A ครับพูดว่า 무슨 과목을 들으면นะครับ 무슨 과목을 들으면 좋을까요 ก็คือเฮ้ยเราเข้าเรียนวิชาถ้าถ้าจะเข้าไปฟังวิชาหรือว่าเข้าไปเรียนวิชาอะไรอ่ะเข้าไปเรียนวิชาอะไรกันดีครับ อันนี้ก็บอกว่าอะไรครับ 외국어นะครับ B ตอบว่าอะไรครับ 외국어 수업은 하나쯤 들으면 좋대요อ่า 좋대นะครับก็คืออะไรครับเฮ้ยเราเข้าเรียนเกี่ยวกับวิชาที่เป็นภาษาต่างประเทศสักหนึ่งอันน่าจะดีนะนะครับหรือว่าตรงนี้ครับ 요즘 아침은 안 먹는 사람들이นะครับ많대요นะครับก็คืออะไรครับช่วงนี้มีคนที่ ไม่กินอาหารเช้านะครับช่วงนี้เขาบอกว่ามีคนที่ไม่กินอาหารเช้าเยอะนะครับมีคนที่ไม่กินอาหารเช้าเยอะนะครับหรือว่า 이번 학기에 시험은 두 번 본대요นะครับก็คืออะไรครับ ได้ยินมาว่าเทอมนี้เราจะต้องสอบสองครั้งนะจะต้องทำการสอบสองครั้งหรือว่าเฮ้ยเขาบอกว่าเทอมนี้เราจะต้องสอบถึงสองครั้งเลยนะครับหรือว่าโทนี่เชียนะครับในประโยคที่สามใช่ไหมครับโทนี่เชีย취미는 요리하는 것이래요นะครับอ่า ก็บอกอะไรครับ งานอดิเรกของเขามาเขาบอกว่างานอดิเรกของโทนี่นะครับก็คืออะไรครับ การที่การทำอาหารนะครับอันนี้จะเป็นการลดรูปลงนะครับลดรูปลงจากตาโกฮาดาเหลือแค่เดลนะครับแล้วก็ใช้ในการพูดนะครับหรือว่าจะตัดโยทิ้งไปก็ได้เหมือนประโยคตัวอย่างด้านบนใช่ไหมครับยังไงก็อย่าลืมกลับไปทบทวนกันนะครับโอนึน อืมอย่าลืมกลับไปทบทวนกันนะครับโอนึนยอกีกาจิมาชิเกสมิดาคำสามิดาขอบคุณมากครับ